สิ้นนันทิ สิ้นราคะ ก็สิ้นทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นจักขุอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นเช่นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิของเธอนั้น เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นโสตะอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นเช่นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิของเธอนั้น เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นฆานะอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นเช่นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิของเธอนั้น เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นชิวหาอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นเช่นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิของเธอนั้น เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นกายะอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นเช่นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิของเธอนั้น เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นมนะอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นเช่นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิของเธอนั้น เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นชิวหาอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นเช่นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิของเธอนั้น เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นรูปอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นเช่นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิของเธอนั้น เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นเสียงอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นเช่นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิของเธอนั้น เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นกลิ่นอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นเช่นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิของเธอนั้น เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นรสอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นเช่นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิของเธอนั้น เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ภิกขุทั้งหลายภิกขุเห็นโผฏฐัพพะอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นเช่นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิของเธอนั้น เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้ ภิกขุทั้งหลายภิกขุเห็นธรรมอันไม่เที่ยงนั่นแลว่าไม่เที่ยง ความเห็นเช่นนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิของเธอนั้น เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีดังนี้